ความจริงที่น่าประทับใจและบางครั้งก็สร้างความขัดแย้งคือการที่ครอบครัววานิชอังกูร ซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางไม่เพียงแต่มีความเชื่อมโยงกับความสำเร็จทางธุรกิจเท่านั้นแต่ยังมีเรื่องราวที่สะท้อนถึงความภาคภูมิใจและความเสียสละของบุคคลในสายเลือดนี้ที่ซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์และความทรงจำของคนไทยหลายคนนุสบา ปุณณกันต์นักแสดงหญิงรุ่นใหญ่ที่หลายคนรู้จักในฐานะผู้เป็นแม่ของสองหนุ่มที่ประสบความสำเร็จอย่างน่าชื่นชม ก็ได้เผยแพร่ภาพของคุณปู่เล็กวานิชอังกูรเจ้าของห้างนูระดิน ดาลจาวัลซึ่งเป็นห้างชื่อ ดังในย่านถนนบำรุงเมืองพร้อมกับภาพเก่าที่แสดงให้เห็นถึงความเข้มขลังและความสง่างามของคุณปู่ในชุดทหารซึ่งแสดงให้เห็นถึงลักษณะเด่นของคนแขกมุสลิมที่มีใบหน้าคมชัดเจนและเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ นุสบาได้เล่าเรื่องราวของคุณปู่ไว้ว่าในช่วงหนึ่งของชีวิตคุณปู่เล็กวานิชอังกูรได้รับโปรดเกล้า ให้ดำรงตำแหน่งวุฒิสมาชิกเนื่องจากความดีและความเสียสละที่เขามีต่อส่วนรวมรวมถึงการรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาททั้งในด้านการงานสังคมสงเคราะห์และกิจกรรมต่างๆจนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายของเขาในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งเป็นการสูญเสียที่เต็มไปด้วยความอาลัยและความเคารพอย่างสูงสุด เรื่องราวของคุณปู่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ประวัติศาสตร์ครอบครัวเท่านั้นแต่ยังเป็นตัวแทนของความภักดีและความเสียสละที่ได้รับการยกย่องจากพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงและพระราชินี ซึ่งพระองค์ได้สนับสนุนและส่งเสริมความเสมอภาคและความเท่าเทียมในสังคมไทยให้คนทุกศาสนาได้มีโอกาสและสิทธิเท่าเทียมกัน ในที่สุดครอบครัววานิชอังกูรได้ร่วมกันแสดงความเคารพ และรำลึกถึงคุณปู่ในฐานะบุคคลผู้เป็นแรงบันดาลใจและเป็นแบบอย่างแห่งความเสียสละและความรับผิดชอบต่อส่วนรวมโดยยึดมั่นในพระราชปณิธานและพระเมตตาที่พระองค์ทรงมอบให้แก่ประชาชนไทยทุกคนพร้อมทั้งสถิตในใจของพวกเขาอย่างไม่มีวันลืมเลือน